สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำหมักไปรดต้นไม้บ้านใหม่โลมานะคะ
โอเค วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
มีไข่ มีน้ำปลา
กี่ลูกคะ
สองลูกค่ะ มีน้ำปลา มีผงชูรส
แล้วก็มีน้ำหนึ่งแกลลอนนะคะ อ่ะค่ะ เชิญเลยค่ะ
ที่เป็ด
เร็วๆเร็วอีกหนึ่งช้อนค่ะ เรามาช้อนให้อาม่าหน่อย
คันหมดแล้วเนี่ย
อ่ะเร็วๆค่ะ เอาช้อนให้อาม่าหน่อย อีกหน่อยก็ได้อาม่า อีกนิดนึง มันน้อยไปอ่ะ เดี๋ยวมันไม่ได้โดส ปรากฏต้นไม้ผมร่วง เอ้ย
ตัวนิ้วหนูแล้ว
อ่ะเร็วๆ ใช้เอาลงมาเอามือคลุกหน่อย เอามือคลุกผงชูรสลงไป ช่วยกัน ไปทำอะไรคะ
เททุกอย่างลงไปในนี้
โอเค เอาเท มาว่าเทเหอะลูกไม่ต้องตักหรอก เดี๋ยวหก หนึ่ง อาม่าช่วยหน่อยเดี๋ยวมาว่าจะหกแล้วนะ เดี๋ยวก่อนลูก อาม่ายังใส่เปลือกไข่ไม่หมดเลย เรามาเอามือออกก่อน
คันค่ะ มาหนูหมดแล้ว